เต้าฮวยนมสดมะพร้าวอ่อนนะคะ ติ๋มจะมาลองกินดูนะคะ รสชาติเป็นยังไงนะคะ มันจะแข็งโตเป็นวุ้นแบบนี้แล้วนะคะ หอมมันอร่อยดีค่ะ ตามไปดูวิธีทำเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ครัวคุณติ๋มพามาครอบครัวทำขนมหวานทานเล่นนี่แล้วนะคะ เต้าฮวยนมสดนะคะ ผงวุ้นก็ติ๋มใช้ตัวนี้นะ น้ำหนึ่งถ้วยนะคะ นมทีพอตนะคะ นมข้นจืดนะคะ ปริมาณก็จะประมาณนี้นะคะ ติ๋มซื้อมา สิบเก้าบาทนะคะ ใส่น้ำลงไปหนึ่งถ้วยค่ะ น้ำเปล่านะคะ เราจะแช่ผงวุ้นนะคะ แช่ไว้ประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีให้ผงวุ้นในลายโตดีกันนะคะ ติ๋มใส่ประมาณนี้นะคะ ครึ่งช้อนนะคะ ใส่มากมันจะแข็งโตจนเกินไปนะคะ ใส่ประมาณนี้ก็พอดีเลยค่ะ ติ๋มใช้มะพร้าวสองลูกนะคะ ลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีนมข้นหวานนะคะ ติ๋มจะใส่เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูอีกทีนะคะ ผงวุ้นเราละลายตัวดีแล้วนะคะ ต่อไปติ๋มก็จะใส่น้ำมะพร้าวอ่อนไปหนึ่งถ้วยนะคะ อันนี้ก็จะมีมะพร้าวอ่อนนะคะ นมข้นจืดทีพอตนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ ที่ติ๋มเทใส่ถ้วยนะคะ แบ่งเท่าๆกันนะคะ ไปตั้งพลอยให้ละลายตัวดีนะคะ ให้ผงวุ้นละลายตัวไม่มีเป็นเม็ดๆนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ สังเกตดูกระบวยนะ มันจะมีเป็นเม็ดๆอยู่นะคะ ถ้ามันไม่ละลายตัวดีนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นเม็ดๆอยู่นะคะ ทำให้มันละลายตัวดีนะคะ ไม่มีเม็ดๆแล้วต่อไปติ๋มก็จะใส่น้ำตาล ทรายแดงลงไปสิบช้อนโต๊ะนะคะ ชอบหวานมากใส่มากกว่านี้เลยนะ แต่ติ๋มใส่ประมาณนี้ก็หวานกำลังดีเลยนะคะ คนให้น้ำตาลในลายเข้ากันดีค่ะ น้ำตาลในลายเข้ากันดีแล้วติ๋มก็จะใส่มะพร้าวอ่อนลงไปนะคะ ต่อไปติ๋มก็จะปิดแก๊สเลยนะคะ ปิดแก๊สเสร็จแล้วต่อไปติ๋มก็จะใส่นมข้นจืดลงไปนะคะ เพิ่มความหอมความมันความอร่อยนะคะ ซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ พักให้มันเย็นตัวลงแล้วก็ไปตักใส่ ถ้วยเลยค่ะ ติ๋มจะเพิ่มนมข้นนมข้นหวานเล็กน้อยนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ พูดเกือบผิดเลย เพื่อความหอมและความอร่อยนะคะ เพิ่มเล็กน้อยแค่นั้นเองนะคะ ต่อไปไปตักใส่ถ้วยเลยค่ะ เอานิ้วแตะๆลงไปนะคะ ให้มันอุ่นๆนะคะ ล้างมือก่อนนะก่อนจะแตะนะคะ อย่าให้มันเย็นโตจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นวุ้นในหม้อก่อนนะคะ อุ่นๆก็ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ ใส่หนึ่งกระบวยนะคะ ตักใส่ให้ครบเลยค่ะ ถ้วยนี้ติ๋มใช้สามวันนะคะ ทำขายก็ประมาณสี่บาทนะคะ ตักใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วจะเอาไปแช่เย็นก็ได้ไม่แช่ก็ได้นะคะ ต่อไปก็ติ๋มก็จะไปทำน้ำ ตัวที่เราจะราดนะคะ อันนี้น้ำมะพร้าวติ๋มใส่ไปหนึ่งถ้วยนะคะ เพิ่มน้ำเปล่าไปอีกหนึ่งถ้วยนะคะสองถ้วยตรงทุกอย่างเหมือนกันเลยนะคะ แต่แค่ไม่ใส่ผงวุ้นแค่นั้นเองนะคะ ใส่น้ำตาลทรายแดงไปสิบช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ คนให้ละลายเข้ากันดีนะคะ ทำให้น้ำตาลละลายเข้ากันดีค่ะ น้ำตาลละลายเข้ากันดีหมดแล้วติ๋มก็จะใส่นมข้นจืดลงไปนะคะ ติ๋มปิดแก๊สแล้วนะคะ มันจะได้เย็นโตเร็วนะคะ เทใส่เลยค่ะ เพิ่มนมข้นหวานลงไปอีกนะคะ เพิ่มเล็กน้อยนะ เพื่อความหอมและความอร่อยเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้นะ คนให้เข้าละลายเข้ากันดีนะคะ ต่อไปเราก็จะไปตักใส่ในแก้วเลยค่ะ ในถ้วยเราเลยค่ะ ให้มันอุ่นๆเหมือนกันนะคะ อันนี้ไม่ต้องร้อนจนเกินไปนะ ตัวก่อนเราจะไปตักใส่แก้วนะคะ ตามติ๋มไปเลยค่ะ มาค่ะ มาตักใส่ถ้วยเลย อันนี้แข็งโตดีแล้วนะคะ มันจะเอามือแตะๆดูไม่มีน้ำแล้วนะคะ เราก็มาตักใส่เลยค่ะ ใส่หนึ่งกระบวยเหมือนกันนะคะ ถ้าใส่มากกว่านี้ก็จะปิดฝาไม่ได้นะคะ ตักใส่ให้ครบเลยค่ะ ร้อยยี่สิบเอ็ดแก้วนะคะ ต้นทุนติ๋มหักออกก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะ ถ้าขายก็ร้อยประมาณสองร้อยสิบบาทนะคะ ก็ร้อยอยู่นะคะ ตักใส่ให้ครบทุกถ้วยเลยค่ะ ลองไปทำกินดูนะคะ ทำขายก็ได้นะคะ ชอบก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ติ๋มด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะ ครบเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะมาปิดฝาค่ะ ปิดฝาเสร็จแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ เวลาร้อนๆก็เอามากินก็สดชื่นอร่อยดีนะคะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ปิดฝาให้ครบทุกถ้วยเลยค่ะ เย็นตัวลงแล้วนะคะ ต่อไปติ๋มก็จะมาชิมนะคะ นี่ค่ะ มันจะมีมะพร้าวอ่อนด้วยนะคะ ติ๋มจะลองชิมดูนะ หอมอร่อยแค่ไหนนะคะ หอมมันอร่อยนะคะ ความหวานพอดีเลยค่ะ ไม่หวานจนเกินไปนะคะ อร่อยมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบหวานมากกว่านี้ใส่มากกว่านี้เลยนะคะ แต่อันนี้พอดีเลยค่ะ ติ๋มไปแล้วนะ